สวัสดีครับ กรังปรีย์น้อย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ค่ายพีเคครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นี่
ก็พี่ๆในค่ายช่วยลุมช่วยสอนครับ
อ่า ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยบูครับ
วันนี้เรามาเจอกับสิทธิชัย
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเลย
ยังครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
เขาก็มวยเข่าด้วยครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องดูบนเวทีก่อนครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ไขเอาเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ล่าสุดต่อยไปที่อตกครับ
วันนั้นต่อยกับ
เสือบุกครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
วันนั้นเวทร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้าวันนี้เราต่อยร้อยยี่สิบสองเนาะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้สอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดวันนี้
น่าจะพอดีครับ
คือมาสบายๆเลยเพราะเวทมันใหญ่ขึ้นมาเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาชนะ
ครับก็
พร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็คุมสามกิโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
หกสิบครับ
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับก็ ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้เต็มที่ครับ
อ่าโอเควันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
สิทธิชัย อริยพันธ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเกือบเดือนได้ครับ
จะซ้อมอยู่ที่ค่าย
อริยพันธ์ครับ
มีใครไปเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพี่ชาติใหญ่ก้องใจวัดและวันพิเศษด้วยครับหลายๆคน
พวกพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเก้าหกสิบโลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับกรังปรีย์น้อยเคยต่อยกันไหม
ครับ ยังครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
บูครับเดินเข้ามาครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องรอจังหวะด้วยครับว่าเขาเดินเดินเดินเข้ามาครับ
ก็ แล้วล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ก็สมุยครับ
วันนั้นต่อยกับ
พี่สิริโชคครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดวันวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบสอง
ครับ
ก็คือต่างกันปอนด์เดียว
ใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
พอดีเลยครับ
ออกมาสบายๆเลยร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ผมเอาชนะกับค่าย
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
สี่ห้าโลได้ครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
ก็หกสิบไฟต์ได้ครับ
เราคนจังหวัด
ตังครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
เอาโอเควันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับ